เหมือนแบบชาวเน็ตก็ดราม่าว่าแบบทำไม Apple ดีไซน์ออกมาให้มันใช้ยาก ปุ่มปิดอยู่ข้างใต้เครื่อง Mac mini เปิดตัวมาเงียบมากแก เห็นราคาเริ่มต้นแล้วใจสั่นเลย Mac mini เขามาพร้อมกับ M4 M4 Pro ทุกคนเป็นชิปแบบชิปใหม่ มันก็ต้องเป็น 4 กับ 4 Pro อยู่แล้วปะ มันเหมือนมันกระโดดมาเลยเนาะ ก็ไม่มายที่จะมีดราม่า เห็นว่าปุ่ม power มันอยู่ข้างล่างเครื่องใช่ไหม มันเป็นการดีไซน์ที่แบบปุ่มมันอยู่ข้างล่างเครื่องอะ่ะ ก็มีกระแสตีกลับจากสาวกที่ใช้ มันตีกลับว่าอะไรรู้ปะ คนที่ใช้ Mac อะมักไม่ได้shutdown เครื่องอยู่แล้ว อันนี้โคตรตลก คือ เราอะใช้ MacBook Pro ใช่ปะ shutdown อะอาทิตย์หนึ่งมันนับครั้งได้เลยอะโดยปกติทำงานเสร็จก็คือพับจอ พับจอ ตื่นเช้ามาเปิดจอทำงานเสร็จปิดจอ พับจอเนี่ยอยู่แค่เนี้ย ไม่ค่อยได้กด shutdown เลย ล่าสุดที่restart เครื่องคืออัปเกรดเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ตัว